สายประหยัดวันนี้จัดมาให้พี่ค่ะ วันนี้นำรถเข้าใหม่มาให้รับชม หนึ่ง คัน Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวมิดมาพร้อมกับชุดแต่งครอชพี่ๆท่านใดที่สนใจรถบอดี้สีดำไมล์ต่ำแสน ห้ามพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับบริษัท Thor Auto นะคะ วันนี้พบเจอกับน้องอันอันนะคะ พนักงานฝ่ายขายบริษัท Thor Auto วันนี้หนูนำรถเข้าใหม่มาให้รับชม หนึ่ง คัน เป็นรถสายประหยัดพี่ๆใครที่หาใช้งานนะ บอกเลยว่าคันนี้ ราคาตอบโจทย์ไมล์ต่ำแสนสีสวยนะคะ และที่สำคัญผ่อนเบามากๆพี่ๆ ใครที่สนใจได้ชุดแต่งบอดี้พิเศษไปใช้งานด้วยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้กันเลยนะคะ มาดูเจ้าคันนี้บอดี้สีเทาดำพี่ๆ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวมิดนะคะ เป็น Toyota Yaris Hatchback ห้า ประตู แต่มาพร้อมกับชุดแต่งครอชนะคะ จัดมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้านะคะจะเป็นไส้ฮาโลเจน เป็นไฟเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อย ใสๆไม่มีร่องรอยนะคะพี่ๆ ชุดแต่งนะ เป็นชุดแต่งคอสแต่ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกนะ คันนี้ก็จะมาเดิมๆนะ เดิมนะคะเขาเป็นตัวมิดนะ ก็สภาพนี้เลยสวยบอดี้แก้มข้างไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงนี่มาแบบเดิมโรงงาน สภาพสวยมากผิวพรรณเหลี่ยมสันคม ต้องบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีกลับสีทำสีมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะจะได้เป็นแม็กอ่าพิเศษและเป็นแม็กแต่งครอชมาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะได้ชุดแต่งรอบคันมาเลยดิสเบรกได้มาแล้วคู่หน้านะคะ รัดมาด้วยยางมิชลินให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเนี่ยดอกแน่นๆแบบนี้ยางใหม่แน่นอนพี่ๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้หนูบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยเราดูแล maintenance ให้ครบทุกจุดนะคะอ่าแม็กเดิมอันเนี้ยจะได้เป็นขอบ สิบหก นะคะนี่สภาพสวยดอกยางเนี่ยนะเดี๋ยวหนูเช็คให้รับรองว่าไม่ต่ำกว่าปี ยี่สิบสาม แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจให้รีบ inbox ให้รีบทักแชทเข้ามานะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นนะพี่ๆนะไมล์เก้าหมื่นราคาเนี่ยเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ถ้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบ พี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะคะ และตกผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กลางๆ เท่านั้นเลย ใครที่เป็นสายประหยัดงบน้อยไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำนะคะ ทั้งหมดเลยนะตัวเต็มใบแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกให้แล้วเรียบร้อย คิ้วกันศาสตร์ติดมาให้แล้วครบเลยนะคะ มือเปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ เหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้าง กระจก part เดิมโรงงานนะ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกา ไม่มีตกน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ คันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบ นะ ภายในนะคะ อันนี้นะเบาะเนี่ยเดิมนะคะ ถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยเบาะจะเดินได้มาเป็นสีดำหรือว่าสีขาวแบบนี้ แต่ตัวนี้นะคะเขาปรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้มาสีส้มแบบนี้นะ สภาพสวยนะ แต่ว่าเป็นเบาะปรับแบบ manual นะ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจยังเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทอยู่แบบนี้นะ สามารถสตาร์ทแบบนี้ได้เลย แบตเตอรี่ทุกอย่างเราดูแลให้ปกติ เลขไมล์อ่ะ เก้าหมื่น หกพันเก้าร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหนังเดิมจากโรงงานแบบนี้ ตัวแตรเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย รับโทรได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตรงนี้สามารถกดโหมดโฮเสียงได้หมดนะ ในส่วนของจอกลางนะ จะได้เป็นจอ touch screen นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ตัวนี้ไม่สามารถเปิด Navigator แบบนำทางได้ แต่ว่าพี่ๆสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ลิงก์กับโทรศัพท์เราได้นะคะ เป็นจอสัมผัสมาพร้อมกับกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้ในตัวนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้มานะคะพี่ๆอันนี้สามารถปรับพัดลมแอร์ได้แล้วก็เป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ สภาพสวยมากคอนโซลคอนโซลนะคะ มาเดิมโหมดเกียร์ออโต้เบรกมือยังเป็น manual อยู่นะคะ สภาพภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนกริบเลยนะ ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ ตอนที่สองด้านในดูกันหน่อยนะคะ นี่ เบาะเดินด้ายมาสีเดียวกันนะ ตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานและเรียบร้อยพี่ๆไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นตัวรถนะคะแม็กเดียวกันยางปีเดียวกันสี่เส้นแบบนี้เลยนะ สภาพสวยมากๆนะคะ ใครหาใช้งานให้รีบมาจัดได้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลังสองตำแหน่งนะคะ กล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟท้ายจะเป็นไฟนะคะที่เป็นไส้ฮาโลเจนกับ แอล อี ดี มาคู่กันแบบนี้นะคะ เป็นไฟเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานะ กระจก part เดิมโรงงานนะคะ ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วเรียบร้อย สปอยเลอร์มีมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกทับทิม หรือว่าไฟเบรก แอล อี ดี ด้านในนะคะ ครีบฉลามด้านบนนะ อันนี้เหมือนเขาติดมานะคะพี่ๆเป็นสีดำเรียบร้อย สวย มาดูเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ ไฟท้ายไทยโคอิโตะเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยนะคะ มาสวยมาเดิมเลยไม่มีรอยกัดรอยงัดรอยแงะนะคะ ในส่วนของโช้คหัวน็อตโช้คไม่มีทำเสียและเปลี่ยนมาแน่นอนนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมทุกจุดเลยซ้ายขวานะคะ มาเดิมทุกฝั่งนะ ไฟท้ายฝั่งนี้ก็เดิมนะคะ สวยคันนี้บอกเลยว่าสวยสายประหยัดเนี่ยต้องจัดแล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาจะมีคู่มือการปั๊มอ่ะอะไหล่การปั๊มลมยางมาให้ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเนาะยาริสนะคะ ต้องบอกว่าเขาไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะพี่ๆจะเป็นชุดปั๊มลมยางมาแทนนะคะ ซีลราดทางยมะพร้าวทุกอย่างก็ตำแหน่งเดิมโรงงานแบบนี้เลย สีซีลไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนสปอตเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆนะคะ คันนี้เดิมทุกจุดพี่ๆหาไว้ใช้งานมาจัดได้เลยนะ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะคะ คนเข้าไปนั่งได้เหมือนกันนะนี่นะคะ จะมีชั้นรองวางของอีกชั้นหนึ่งให้นะคะ จะมีเชือกเกี่ยวให้แบบนี้ นี่จริงๆมันจะเกี่ยวตรงนี้ติดได้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราดูแลปรับสภาพให้นะคะ ชุดแต่งบอดี้นะคะ สติกเกอร์แบตโลโก้ทุกอย่างมีมาให้ครบนะ นี่เหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างนะ มาสวยมาเดิม ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มนะคะ ได้ชุดแต่งตัวพิเศษมาในตัวด้วยนะคะ คุ้มเลยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานบอกเลยว่าจัดแล้วไม่มีผิดหวังนะคะ เดี๋ยวหนูพาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้วย คันนี้ไมล์เก้าหมื่นนะพี่ๆรถปี ยี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เกรดรุ่นตัวมิดนะคะ แต่ว่าใส่ชุดแต่งคอร์สมาปี ยี่สิบ ไมล์เก้าหมื่นนะ ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ถ้ายาริสนะ มาดูนะคะคันนี้ ห้องเครื่องยนต์นะอันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงไปด้วยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้า หนึ่งร้อยเก้า แรงบิดนิวตันเมตรนะคะพี่ๆเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ อี นะคะนี่ ฝาครอบเครื่องมาปกติเลยแท่นเครื่องนะคะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะสภาพสวยนะคะ สายพานใช้งานปกตินะคะไม่มีร่องรอยแตกไม่มีสะดุดกระตุกนะคะ กรองอากาศนะข้อต่อนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยมาสวยมากๆแบตเตอรี่ต้องบอกว่าทางเราดูแลให้ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลยนะคะ กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะหัวน็อตคานหัวน็อตไฟหน้า โครงสร้างตัวรถดูกลมสวยๆแบบนี้ไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมนะคะสวยมากนี่สติกเกอร์นะคะคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเลย ใครหาไว้ใช้งานมาจัดได้เลยพี่ๆขาไม่มีผิดหวังแน่นอนมอกเดิมโรงงานกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะ ซ้ายขวาเดิมหมดนะคะหัวน็อตฝากระโปรงพี่ๆดูเลยนี่ไม่มีรอยงัดรอยแงะนะคันนี้ฉนวนกับความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะ sealer บางๆเดิมๆนิ่มๆแบบนี้ คำเตือนฉลากทุกอย่างอยู่ครบมอกเดิมนะคะดูแลให้ทุกจุดล้างขัด maintenance เปลี่ยนสีทำสปานะคะทำให้หมดเลยนะคันนี้ถ้าพี่ๆใดสนใจนะช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวพวกหนูขึ้นให้นะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ทั่วประเทศไทยนะคะและที่สำคัญเราตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยใครที่หารถแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้ยาริสไม่ต่ำแสนนะคะราคาดีๆไปใช้งานพี่ๆท่านใดสนใจนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ